จ้าทุกคนมื้อนี้อั่นหมู่ฝรั่งมึงน่ะ พามาว่ายน้ำว่าซั่นอืม พามาว่ายน้ำแต่บ่ทันได้ว่ายรออั่นพวกเขาเจ้าอั่น เมืองอยู่ใกล้ๆแล้วรับมาว่าสิมาพากันมาว่ายน้ำพี่น้องฝรั่งฝรั่งเขาก็ว่ายอยู่ทางหลังแล้วจักหน่อยจั่งสิไป ฝรั่งพี่น้อง อันประมาณสักเอ่อหนึ่งถึงสองนาที ไปพี่น้องสิพาไปบรรยากาศพู้นเมืองที่อยู่พี่น้อง อืม บรรยากาศ ขี่โทษซันตาคลอสขี่เจ็ตสกี ซันตาคลอส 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 SWEDEN แต่แม่นมันบ่หนาวเนาะฝรั่ง ความสุขของไผของมันเนาะพี่น้องอุ้ยหนาว อุ้ย
Påsen.
Ja.
Och det var två brev.
Nej. Vad det? Jag har sett det.
อ่าน หอเอ้ยจับของขวัญบ้านหมู่ เออบ้านหมู่
Kanske
เป็นนั่น
Too much. Ja. Is detta inte bäst?
อืม
Eh, ja, too
บ้านหมู่สนิทที่ทำงานพี่น้องอืม
Ja, det förstår han. Vi ska ju sitta på det här Kalle.
Måns! Amica!
Va? Ej!
Oj, akta, du sitter fett i vägen.
พี่น้อง
Käften.
ปลา SWEDEN ไส้กรอก SWEDEN ปลาร้า
Nu hon vill ner.
Och ibland tar det såna, jag vet inte hur smakar det med fireball.
ลิลลี่
Jag tar det också en sexa.
ลิลลี่
En sexa, en eller okej, nu jag kan bara lugna.
Hallå lilla flickan!
Oj.
Är det några snälla barn här? Kom, vi går till klabbarna.
Jag sitter här så.
Man kan du ska.
Jag får sitta här. Här vill jag sitta.
God jul Alex önskar mamma.
Ja. Till Alex från Nelly, Robin och Ida. God jul Vicky önskar mamma.
God jul Elle önskar Michael.
ได้ของขวัญของโปรดพี่น้องโอ้ยบ่คิดว่าหมู่สิให้ไปเพราะว่าศึกษาเรื่องเห็ดพี่น้อง อันเป็นงานฮอบบิทเบิ่ง พี่น้อง
Till Lelle och familjen.
Det är sån lyckliga.
Eller
โอ้ มาก
Ja, det får du hänga
หมู่สั่งให้ใหม่เลยพี่น้องอืมเป็นอัน
Det är en ficklampa.
ภาษาสวีเดน
Det är polkagris får du.
เดี๋ยวจังสิไปอ่านมื้อหลัง โอ้ยดีใจของขวัญได้บักหลาย มาถืกใจอันนี้ หมู่อัน เห็นว่ามึงอัน ลาจากงานไปเก็บเห็ดเนาะ ทั้งหมู่ผู้จัดการพากันสะสมอันรวบรวมเงินให้ซื้ออัน ซื้อหนังสืออัน หนังสือเห็ด อืม ถูกใจคักมาเก็บเห็ดจนนั้นหมู่อัน จนหมู่เพิ่นอัน ซื้อหนังสืออัน เห็ด ชนิดต่างๆนะพุ่นน่ะ อืม เนี่ย มีจักมีจักหน้าว่าเดียวเด้อ โอ้ แต่เฮ็ดเห็ดอีหลีนี่ประมาณสองร้อยสามสิบเจ็ด สองร้อยสามสิบเจ็ดหน้าหลายชนิดพี่น้อง ถูกใจเฮ็ดกินได้บ่ได้อืม ก็สิอันวิธีเฮ็ดวิธีถนอมเห็ดอิหยังหลายอย่างอืมเขาก็สิ มีให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยถูกใจอีเหี้ยน อืม เห็ดล้มกินได้บ่ได้ชนิดแบบนั้นแบบนี้เพิ่น โอ้ยถูกใจถูกใจ เป็นคนมักอืม ศึกษาเรื่องเห็ดพี่น้องข้อยมักอืม อืม เห็ดกินได้บ่ได้ถูกใจ นางเหียนแรงอืม ถูกใจ ความสุขของคนเนาะบ่คือกันพี่น้อง ถ้าเราคิดว่าอันอันใดอัน ของขวัญอันใดมันมีคุณค่าสำหรับเรา เราก็คิดว่ามันมีคุณค่าบ่แม่นว่าเราจะท่ารับฝ่ายเดียวพี่น้องเราต้องให้อัน เราต้องให้อั่นแบ่งปันคนอื่นเราเราถึงจะได้รับมาพี่น้องสุขสันต์วันคริสต์มาสพี่น้องจ๋าอืมของขวัญที่ถูกใจที่สุดจากเพื่อนที่ทำงานพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ๋าเบิ่งผู้ใดอยากมายืมอ่านก็ยืมได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ขอส่งคืนค่ะ พากันอ่าน ห่อของโอ้ยเปิดของขวัญ
Vadå, har ni fått pussel?
Ja, det var sex veckor sedan. Nej, idag har jag inte det.
ซันตาคลอสน้อยค่ะ แกะน้อย ของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง ผัวเพิ่นว่าอันเครื่องปั่นอันเก่ามันอัน มันแตกแล้วว่าซั่นก็เลยซื้อเครื่องใหม่ เครื่องใหม่ให้พี่น้องฝรั่งเขาสิบ่ได้มีเวลาแบบว่ามาซื้อของขวัญให้ตลอดเวลาอะพี่น้องอืมอันเครื่องเก่ามันก็ใช้ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าผมก็เลยซื้อให้ใหม่กับเครื่องอันใช้ดีดีพี่น้องผู้ใดเคยอันนี้ นี่ ปั่น บ่กี่บาทดอกพี่น้องอืม ไปผู้เจ้าเบิ่งอันป่าเห็ดข่อยเบิ่งพี่น้องลมเด้มื้อนี้เพิ่น มันหนาวพี่น้อง ทางข่อยอยู่ทางพี่ก็บ่มีหิมะปานใดแต่ว่าก็คิดว่าสิมีไวๆนี่ถ้าทางอื่นมันอั่นเป็นฮอดป่าเห็ดเนาะพี่น้อง หน้าหนาว หน้าร้อนนี่โอ้ยปีนี้ล่ะพี่น้องข้อยสิซื้อเครื่องอบใหญ่ข้อยสิซื้อฝากอั่น โอ้ยอั่นข้อยสิอั่น มาอบแล้วข้อยสิส่งไปให้อั่น เอฟ ซี ของข้อย บ่หลายคนเบิ่งข้อยก็อั่นลงพี่น้องข้อยบ่ได้ไปคิดว่าสิดังสิอิหยังแต่หมายถึงว่า ผู้ใดบ่นี่ข้อยก็ลบถิ้มโลดเด้อพี่น้องข้อยบ่มักข้อยมักคนม่วนม่วนข้อยมักม่วนพี่น้องอือบ่ได้เฮ็ดถูกใจไปเบิดซุผู้ซุคนดอกเนาะพี่น้องคลิปใดก็ได้ขอให้ เฮาม่วนนำกันเพราะว่าคน มักง่ายๆมักม่วนบ่กวนไผพี่น้องเบิ่ง ป่าเห็ดข้อยติดบ้านเลยเด้พี่น้องเขาบอกหลังบ้านพี่น้อง หลังบ้านแต่ว่ามันลมพี่น้อง อั่น ปีหน้าจั่งพ้อกันใหม่พี่น้องเรื่องเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เกือบเปียกพี่น้องย่างกลับบ้านนั่น มาแต่บ้านหมู่พี่น้องบ่ไกลดอก <laughs> อั่นย่างเอาบ้าน เจ้าของอยู่แถวๆ เออพี่น้องหนาวหนาวพี่น้องจ้ะ อืมมาจับสลากบ้านหมู่ เออ มันนั่น หนาว ลมแต่ว่าปีนี้บ่ปีนี้อั่นบ่มีวันคริสต์มาสปีนี้พัดบ่บ่มีหิมะพี่น้อง เออ สงสัยสิอยู่ทางใต้สวีเดนพี่น้องใต้สุดเลย ที่ข้อยเว้าฟัง หมู่บ้านข้อยอยู่พี่น้องมืด มืดตื้อตื้อย่างบ้านหมู่บ่ไกลนะ ก็เลยได้ย่างเอาบ่พอนาทีนี่พี่น้องฮอดบ้านเจ้าของแล้วบ้านหมู่อยู่ทางหลัง พี่น้อง สุขสันต์วันอั่นคริสต์มาสเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยก็ปีใหม่แล้ว เออจักหน่อยก็ปีใหม่ไทยปีใหม่ทั่วโลกอืมปีใหม่ไทยสงกรานต์พี่น้องตั้งใจมาผัดกะเพราผัดกะเพราผัดกะเพรามากินอาหารฝรั่งฝรั่งเพิ่นก็ผัดกะเพราผัดกะเพราไข่ดาวพร้อมบ่เด้อบ่แม่นของขี้ๆเด้ผัดเป็นอยู่ แอบพร้อมแต่ว่ามื้อนี้ผัดให้ ใส่บักถั่วอืมมีน้ำจักหน่อยเด้อว่าซั่น ผักคือหยังนี่ลวก แต่เก่ามากินแบบแห้งมื้อนี้คือกินแบบมีน้ำบุ เออ พอแล้วพี่น้อง แต่ว่าใบกะเพราให้มีกลิ่นซื่อๆใบกะเพราให้มีกลิ่นซื่อๆแต่ว่าบ่ได้อั่น ใส่หลายเพราะว่าบางคนท้องเพิ่นบ่มันเผ็ดมันอันนี้เนาะฝรั่งเนาะ พี่น้องผัดกะเพราอัน ไข่มุกมาพี่น้องสิต้มมัน สิต้มไอ้ ไข่มุกส่ง เอาไว้จะกินแต่ว่าบ่ต้มเบิดพี่น้อง เบิ่งก่อนบ่เคยต้ม เดี๋ยวสิโทรถามเอื้อยคันอาจเจ้าของมีร้านขายอั่น น้ำเด้ <laughs> พี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่ส่วนมากกันคันเอื้อยเพิ่นสั่งมาจั่งซี้เพิ่นก็สั่งสำเร็จเลยก็บ่ค่อยได้ต้มพี่น้องก็เบิ่งอืม บ่ได้ค่อยได้ต้ม ต้มใส่น้ำเชื่อมให้มันเนาะ ลองต้มเพราะว่าทุกยี่ห้อบ่คือกันพี่น้องอันนี้สิมาแต่ทางใดนะทางจีนทางเวียดนาม สิต้มไข่มุกพี่น้อง อืม ออกประมาณห้านาทีก็ได้ เคยอั่นซื้อมาอยู่พี่น้องไข่มุกอีกแบบหนึ่งของของไทยเรา อันนี้อั่นซื้อมา ร้านอั่น ร้านเวียดนามไต้หวัน original อันทางเวียดนามพี่น้องเบิ่งนะ มันมีเม็ดใหญ่เม็ดน้อยในเม็ดน้อยพี่น้อง ต้มประมาณจักสี่ห้านาทีแล้วก็จั่งอั่น เอ่อต้มออกซะก่อนแล้วก็ไปล้างน้ำสำหรับข้อยล้างน้ำแล้วข้อยก็สิมาอั่น เทน้ำเชื่อมพี่น้องแล้วก็เก็บไว้กิน อ่าได้อยู่ สิต้มนิดเดียวพอได้กินชงชากินพี่น้องชาไข่มุก เดี๋ยวสิไปต้มเฮ็ดแล้วก็ข้าวหุงอันนี้เผ็ดแหน่จักหน่อยใส่พริกเจ้าของอันนี้บ่เผ็ดสิผัดกะเพราเมื่อกี้พี่น้องแบ่งไว้ใส่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาตักถ้วยแล้วก็ตักกัน เหลือแต่ไข่ทอดไข่ไข่เอ่อไข่ดาวอืมข้าวแหน่ข้าวสวยแหน่ได้กินสองคาบสามคาบบ่ได้ฝรั่งบางคนมันก็กินเผ็ดบ่ได้แต่ละสำหรับของข้อยพี่น้องจ๋า ง่ายๆพวกข้อยอยู่สองคนผัวเมียพี่น้องเป็นคนง่ายๆอันใดก็ได้บ่แม่นว่าอั่น โอ้คือบ่ใส่ถ้วยงามๆจานงามๆพี่น้องอันนี้เพิ่นแบ่งไว้ใส่ถ้วยแล้วก็เอาพลาสติกคลุมคลุมแล้วก็เอาวางไว้นะเพราะว่าอาหารเมืองนอกนี่มันเย็นพี่น้องบ่เข้าตู้เย็นก็บ่เป็นหยังเพราะว่าได้กินสองคาบอันนี้อยู่ พลาสติกคลุมไว้แต่ว่าข้าวสิเอาเข้าตู้เย็นตักออกเอาก็ไปอุ่นเอาบ่แม่นว่าอุ่นแล้วมาอันนี้แล้วมันสิบูดพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวเมนูต่อไปสิไปตำบักหุ่งบาดนี้บักหุ่ง ตลาดไทยเมื่อวานนี่ พี่น้องต้มไข่มุกถ่านี่ก็ไปลวกกุ้งว่าสิตำกุ้งใส่แหน่จักหน่อยลวกกุ้งใส่จักหน่อยพี่น้องสิตำบักหุ่ง อืม ตำกุ้ง แต่ว่าบ่กินดิบเด้อข่อยข้อยสิลวกสุก <laughs> แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่ง ตำเครื่องใส่ก่อน บ่ตำหลายตำหน่อยๆ ตำเครื่องก่อนพี่น้อง ขาดบ่ได้คือ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอืม ปลา ตำให้มันเหนียวซะก่อนพี่น้อง ตั้งสิใส่หอมดองความพี่น้อง น้ำกระเทียมดอก ใส่แต่อัน มา เดี๋ยวจักหน่อย ตำไปอีก ตามด้วยกุ้งพี่น้อง ปลาแดก กาวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าข่อยก็มักนัวเลย กำลังฟูพี่น้องแต่ว่าให้มันสีเข้มดำๆกว่านี้อีกจักหน่อยก่อน อืม กำลังฟูจังสิไปนอกน้ำเย็น จังสิไปอัน เสื่อมบานเนี่ย ให้ได้อีกก่อนจักหน่อยพี่น้องเขาก็ได้สามนาที ให้มันออกสีเย็นน้ำ ดำเข้มๆ ก็เห็นพี่น้องไม่ผู้ใดถ่ายกล่อง <laughs> พอกัน เส้นตอนมะฮุ่งลงบาน ตำน้อยๆบ่ได้ตำหลายพี่น้องจ้า ตำหลาย ตำเครื่องได้แล้วซิมแล้วเอาบักฮุ่งลงก็ แซ่บเด้พี่น้อง ผู้เจ้าว่าบ่ ยั่วๆพี่น้องไปพ่อได้ขอบ่ตำหลาย พี่น้องจ้า วิถีชาวบ้านเขาเนาะพี่น้อง คนอีสาน แซ่บๆ ผู้เดียว โคกบังพี่น้องโทษได้หลาย ไปพี่น้อง แซ่บอยู่เด้ พี่น้อง ไปล้างน้ำเย็นซะก่อนพี่น้องแล้วจังสิไปอัน นี่อีก มันจังบ่เหนียวค่ะ มันจะไปเสื่อม ว่า มันสิออกกัน อันนี้เม็ดหน่อยพี่น้องว่ามันเม็ดใหญ่ เม็ดหน่อย เห็นบ่พี่น้องจะพี่น้องเสื่อมเป็นตาแมวแบบนี้พี่น้อง แล้วแต่ไผสิมักหวานส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อ ซิมเอาอันนี้เอาอืม ซิมเอาอันนี้เอาข่อยก็เอาส่ำนี้พี่น้อง กะว่าบางที่อันมันก็แล้วแต่ผงอันนี่เด้ คันมันนิ่มนี่แล้วก็ใส่ได้เลยพี่น้องก็บ่เสื่อมทีหลังที่ข้อยเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ส่งชาเอาเองพี่น้อง ชาแดง มันจังหอม ส่งเอาเอง อ่ะถุงก็เย็บเอาเองเลยเนี่ยมันขาด ตอนแรกซื้อมาอันซื้อมาแต่โดนนั่นล่ะ แล้วเอาผ้าขาวเย็บอันนี้พี่น้อง ซาแดงเย็บ กาบมัน ส่งเอาเอง นมนมข้นพี่น้อง เดี๋ยวจะสิมัก เดี๋ยวอากันได้พี่น้อง บ่ใส่ครีมบ่ใส่หยังเด้อพี่น้อง อืม สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันข้อยใส่อัน นมอันนี้ ไปนำ นมไอ้ บ้านเขาเจ้าเห็นไหม นมจืดเข้าไปแน่ บ่ใส่อันครีม แต่ว่าก็สิใส่ ใส่ใส่ครีมบ้านเขาพี่น้อง สูตรไปสูตรมันบ่มีตายตัวพี่น้องจ้า หวานมัน น้ำตาลอยู่ทั้งใต้เลยเด้อพี่น้องอยู่ใต้แก้วแล้ว ก็เลยได้ใส่อันใส่นมข้นไปจักหน่อยจักหน่อยหวาน โทษพี่น้อง กินผู้เดียวเนาะ โอเคพี่น้อง แล้ว แบบบ่มีน้ำแข็งเพราะว่ามันเย็น เย็นอันนมเย็นแล้วก็มันอันนี้อยู่แล้วจังสิห้อยใส่ แก้วเตรียมไว้เรียบร้อยพี่น้อง กินอันตามด้วยนมเย็น บ่ได้กินเดี๋ยวนี้นะพี่น้องข้อยเอาไปแช่ซะก่อนแช่อันเพราะว่าเขาบ่กินแข็งปานใดพี่น้องออกเป็นนมเย็นๆ อืม แล้วทีนี้ข้อยก็เตรียมอันนี้ไว้ อีกเทื่อนึงเป็นแบบของหวานน่ะแม่พี่น้องผสมอันนี้ไว้ เป็นของหวานแล้วก็ซอกกินไว้เฮ้ยเฮ็ดให้หมู่กินมาหมู่ว่าว้าวคือแซ่บแบบว่าซั่น นี่พี่น้อง หอมหวานคือหยังตัว เพราะว่าอัน ไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องอันครีมแหน่จักหน่อย สูตรไผสูตรมันพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บอีหลี แนะนำอีกอันหนึ่งพี่น้อง อันนี้ผสมมัน สำเร็จเลยก็หอมคือกันเพี้ยแต่ว่าสำหรับข่อยข่อยเติมมัน นมข้นเข้าไปอีกนิดนึงแต่ว่าความหวานแล้วแต่คนสิมักบ่หวานมากพี่น้องอันสำหรับข่อยนี่โอเคเลยซองแบบแก้วเดียวแก้วเดียวแบบนี้มาคนใดที่บ่มีอันเป็นชาชงนะพี่น้อง ข่อยซื้อมาสำเร็จรูปข่อยขนมาแต่ไทยบักหลายหนึ่งพี่น้องสำหรับมันมีอันชาแดงชาเขียวพี่น้องชานม ชานมแดงชาอันเขียวพี่น้องอืม ใส่ตัวนี้ก็ได้พี่น้องข่อยก็ชงกินเวลาข่อยไม่เมื่อยมากข่อยก็ชงเย็นๆใส่น้ำแข็งก็ผ่านพี่น้องยอมรับว่า แซ่บอีหลีแล้วแต่คนมักแต่ว่ายอมรับว่าแซ่บค่ะพี่น้องนี่ สำหรับไอ้ ซองแบบนี้พี่น้องซื้อได้ตามเซเว่นตามร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปพี่น้องจ๋า ผัดกะเพรานั่นค่ะ ตำบักหุ่งได้กินเต็มที่แล้วผัดกะเพราข้าวเอาไปอุ่นเอา แซ่บของมันอยู่เด้ผัดกะเพรา